นี่ แท้แดมมื้อนี้ได้บักทุเรียนมา มาปอกเบิ่งเขากรีดแล้วเด้อนี่ กรีดแล้ว ต้องเอามีดกรีดออกอีกบ่ เอามีด นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว อืม เดี๋ยวๆๆ แท้แดม บ่ขาด ต้องเฮ็ดให้มันบ่ขาด โอ้ยนี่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 ก็มา ต่อกันค่ะต่อจังไดวะ นี่ เป็นผู้ติด นี่สวยบ่สวยสวย ตัวนี้มีไหม <laughs> ตัวนี้พูดหน่อยๆ นี่ผู้นี่ อืม นี่ในมัน อืม ตัวนี้มันปาดถือขามันบ่ โอ้ต้องกินบ่ เอาตัวนี้จังเอา นี่ มาเบิ่งทางผีบัด มาดูทางนี้กัน ทะแดมทะแดมมีไหมทางนี้ ทะแดมทะแดม นี่ เขาว่าซื้อซื้อเป็นหน่วยมันสิได้เต็มกว่า กว่าสั่ง สั่งขีด มันก็ต้องจิ้มออกค่อยๆ อันนี้ว่ากรอบนอก นุ่มใน มีอีกบ่มีอีกบ่ นี่เราต้องหมางมันออก อืมตึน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  หูนี่หูนี่ หูนี่ นี่ โอ้ยขาดทำไมอ่ะ บ่น่าขาดเลย นี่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  นี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ย น่ารักตุปุติปิ กินเลยได้ได้ อืมอืม นี่ออกมาแล้วผู้นี่ นี่แบบนี้เลย นี่นี่นี่ อืม หมดแล้ว นี่ในซ้ำนี่ เอ่อสองโลห้า นะจ๊ะ นี่ หมอนทอง ยั่ว จิ้ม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 ตอนตอนไหนเนี่ยปั๊บจิ้มตอนไหนตอนนี้ดีกว่า อืม แบบนี้อันนี้ อืมเข้าใจ แซ่บ อืม พอดี
ไม่อยู่ทำอะไร เฮ้ยทุเรียนมาจากไหนอ่ะ
ไม่มันแกะเอา กินไหมลองชิมดู
กินกินกิน
อืมเดี๋ยวชิมตอนไหนๆไปก่อน อืม
เรามากินทุเรียนครั้งแรกค่ะ อืมอร่อย
ปวดหัวอยู่บ่ ว่า ตอนนั้นไหมกินสุกแต่ว่าอันนี้มันเป็นกรอบนอกนุ่มในไหมน่าจะแซ่บ
แซ่บอยู่ อืม ค่ะ เรากินทุเรียนแบบกรอบนอกนุ่มใน
มันจะใส่ตลับไว้ให้ยาย
อืม
อืม แบบฟินเนาะไหมเนาะ
ใช่ คนคืออร่อยมาก มันกรอบนอกนุ่มใน
อืมมันขึ้นตอนนั้นแล้ว ยังบ่มันอีกีมออกมาหรือเปล่า
ทุกคนกินตอนสุกทุกคนมันไม่อร่อย กินตอนสุกมันไม่อร่อยกินตอนกรอบนอกนุ่มในมันอร่อย ทุกคนนี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม อืม ถ้าใครว่าทุเรียนไม่อร่อย คืออร่อยนะ อร่อยมาก กินเรียบเลยมาทุกคนนี่เห็นไหม อืม คืออร่อยมาก
ไม่กินมึงไม่กินซิมตอนนั้นแหละ
อืม
ตอนนั้น
ว่าไหน
มันเลยแต่ตอนเนี้ย
นี่บ่
กินได้บ่
ทุกคนดูนี่เมล็ดมันนะทุกคนเมล็ดมัน อืมเดี๋ยวไปบอกบาโต้กันว่าหมายถึงทุเรียน